เดี๋ยวพี่ตามไปไปนึงไกลตายแล้ว
รอพี่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เซิร์ฟเดิมใช่ไหมพี่
ไม่ต้องลงมา
รอ
เดี๋ยวพี่ตายแล้ว
พี่วาง
มีแต่ไก่
ได้เซิร์ฟ5มี37คนเลย
ใช่ใช่
ตายหนึ่ง
เซิร์ฟไหนพี่เดช
ก็ต้องรอ
ตายสอง ตายสาม
ไหวไหมพี่
ไหวชิวเลย ตายสี่
อุ้ย
ผมไปช่วยดีกว่าไหมพี่
หมดแล้ว ตายห้า ตายหกหมดแล้ว
อุ้ย อัลติเมท F9 ได้อัลติเมท F10 ได้
ตายแปด
ช็อตโหน็อกเล่นมาต่างเฉย
มองที่อยู่ในวันเวลานั้น วันที่ฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มองดูเธอไปทางนั้นรูปที่เอาเมื่อวานนี้สวยดีเธอสวยดี
พอเราเจอกันแค่ในความฝัน แค่เห็นเธออยู่ตรงนั้นฉันก็ดีใจถึงแม้ไม่ว่าตรงนั้นเธอจะมีใคร มันดี
Yeah. เธออยู่ตรงนั้นนั่นแหละดีแล้วฉันเป็นแค่ wannabe แล้วที่คอยดูแลกันทุกนาทีแต่มาในวันนี้มันไม่มีแล้วต้องนั่งอยู่คนเดียวจนกูชินแล้วกัญชาที่กูมีหมดอีกจีแล้วว่าจะไม่คิดมากจะไม่ซีแล้วเรื่องเรามันก็ผ่านไปเป็นปีแล้วเอาแต่ใจไม่มีใครอยากจะทนแต่ต่อให้มันเป็นยังไงข้างในใจฉันก็ยังคงจะเกลียดเธอไม่ลง คงได้แต่หวังว่าเธอจะให้อภัยคนที่ปากกับใจมันไม่ตรง เธอมีอะไรบอกกันได้แค่ไหนไม่ว่าไงจะไม่ปล่อยเธอให้จม เธอยังมีฉันอยู่ทั้งคนนะเรื่องทั้งหมดมันบ้าจังคิดถึงเสียงของเธอที่น่าฟังความเหงาที่มีมันแทบจะฆ่ากันให้มีคนใหม่ไม่กล้าทำเพราะว่าภาพของเธอมันน่าจำถึงแม้วันนี้เราไม่ได้อยู่ข้างๆกัน
มองที่อยู่ในวันเวลานั้น วันที่ฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มองดูเธอไปทางนั้นรูปที่เอาเมื่อวานนี้สวยดีเธอสวยดี
พอเราเจอกันแค่ในความฝัน แค่เห็นเธออยู่ตรงนั้นฉันก็ดีใจถึงแม้ไม่ว่าตรงนั้นเธอจะมีใคร
You know what I'm saying?
มันดีแล้ว
ภาพเธอมันยังวนอยู่ในหัวบางที่มันแค่อยากโทรไปหาขอโทษที่ทำตัวไม่ดีดูแลตัวให้ดีได้แต่พูดแต่ไม่กล้าจะไปถามบางทีคงไม่มีหน้าที่จะพูดอะไรให้มันดูมีค่าเก็บมาคิดเสมือนเป็นการบ้านเหมือนว่าไองานว่างคือคิดถึงใบหน้าของคุณในเวลานั้นกับคุณในเวลาช้ำแค่อยู่กับเขานานๆนะถ้าคิดว่าทางนั้นคุณไม่มีทางช้ำโอเคผมโอเคใจอ่อนแอแต่ไม่ได้โอนเอ็นคุณอ่อนโยนแต่ผมอ่อนเองและผมชอบทุกเวลาที่เคยได้อยู่ด้วยกันมันสนุกเหมือนกับหลุดไปในบอร์ดเกมคิดถึงเสียงของเธอที่น่าฟังความเหงาที่มีมันแทบจะฆ่าการให้มีคนใหม่ไม่กล้าทำ เพราะว่าภาพของเธอมันน่าจำถึงแม้วันนี้เราไม่ได้อยู่ข้างๆกัน
มองที่อยู่ในวันเวลานั้น วันที่ฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มองดูเธอไปทางนั้นรูปที่เอาเมื่อวานนี้สวยดีเธอสวยดี
พอเราเจอกันแค่ในความฝัน แค่เห็นเธออยู่ตรงนั้นฉันก็ดีใจ
ว่าโคตรพ่อเหรอวะ
ถึงแม้ไม่ว่าตรงนั้นเธอจะมีใคร
มาไอ้เหี้ยมันไปก่อนเลย
มันดีแล้
มองที่อยู่ในวันเวลานั้น
ว
ไปที่สาม
วันที่ฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มองดูเธอไปทางนั้นรูปที่เอาเมื่อวานนี้สวยดีเธอสวยดี
มาไอ้เหี้ยมัน
พอเราเจอกันแค่ในความฝัน แค่เห็นเธออยู่ตรงนั้นฉันก็ดีใจถึงแม้ไม่ว่าตรงนั้นเธอจะมีใคร มันดีแล้ว
จะตาย
รถมาตายหมด
เดี๋ยวเข้า
ตายหมดตายหมด
ยังมีอีกพี่หลังบ้านฟาร์มอ่ะ
มีอีกเหรอ
หน้าพี่เต็มเลย
ใช่เมื่อกี้นั้นเห็นวิ่งอยู่
เออ
กระโดดอยู่เห็นปะ
ใครตายกับ
ที่เนี่ย
พี่คิวตายได้ไง
รอ
โดนยิงบนบ้านยิงมา
แต่นี่
บนลานจอดมีบนลานจอดมีบนลานจอดมี
เลือด
ตายหนึ่ง
บนหลังคาลานจอดตัวหนึ่งหน้าพี่น่ะ ที่พี่กำลังวิ่งตรงไปน่ะ
ยิงไอ้นั่นดิอ๋อ
ไปแล้ววะ
ไหนอะ
หน้าหลังปั๊ม
เข้าฝ่ายไปแล้ว
ตายปะ
น้องมาเก็บปืน
ตาย
เก็บเผื่อมาหน่อยเก็บเผื่อมาหน่อย
เก็บมาเลย
โอ้ มันไกล เราเก็บก่อน
ตายหมดเหี้ย